ดีค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า ฝรั่งฝั่งโขง วันนี้จะพาพ่อแม่พี่น้อง มากินตำไอ้ป่าจ้าตำป่าตำทะเลตำมั่วตำซั่วจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าสารพัดตำ มีหยังก็เก็บใส่ลงไปจ้า มื้อนี้เขามีหัวหอยพร้อมจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า มีหัวหอยมาด้วยจ้าวันนี้ ผักแก้มของเขาก็มีผักบุ้งจ้า ซื้อผักบุ้งมาสดๆคืออยาก มีผักบุ้ง มีอันถั่วงอกจ้ะ ผักบุ้งมีถั่วงอก อันนี้เกี๊ยวทอดจ้ะอันนี้เกี๊ยวทอดแล้วก็เห็ดเข็ม เห็ดเข็มท้องทอดจ้ะมากินแก้มจ้ะ ตำมันป่าของเขาจะใส่หน่อไม้ใส่ผักกาดดอง ใส่หัวหอย ใส่ขนมเส้น ใส่แรดิชน้ำใจอยู่ข้างในนี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋ามาเด้อมา มาแซ่บๆด้วยกันเลยจ้ามา ผักบุ้ง อืม ใส่ทั้งมือใส่ทั้งซ้อนเด้อจ้าเด้อ ใส่ทั้งมือใส่ทั้งซ้อนเป็นตาแซ่บให้ นี่คืออยาก อืม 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 แซ่บจ้ะ อืม มาเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าอยู่ใกล้อยู่ไกล มากินกับฝรั่งฝั่งโขงจ้ะแซ่บแซ่บ อืม ถั่วงอกกับหวานหวาน ถั่วงอกหวานดี อืม อืม อืมกระเทียม ใส่ทั้งซ้อนทั้งมือเลยจ้ะ อืม เมนูตำนี่ตำกินได้ทุกมื้อเนาะจ้ะเนาะ ตำมื้อใดก็แซ่บมื้อนั้น กินบ่เบื่อกับเมนูตำเนี่ยจ้ะ ตอนแรกว่าจะซื้อบักเขือมาใส่นำจ้ะ เขือขึ้นราคาก็เลยบ่ใส่ซ้ำ ไปทุกเทื่อก็จะเจ็ดบาทหกบาทเจ็ดบาท ไปมื้อนี้เก้าโลกว่า โลแปดโลกว่าบ่ซื้อ อืม เกี๊ยวทอดกรอบๆจ้ะ อืม อืม มันมันดีเนาะ เกี๊ยวทอดแผ่นบักใหญ่ อืม มันแตก แผ่นใหญ่หลาย กินยาก อืม อืม แซ่บ แซ่บตำมั่วตำปลา เห็ดเค็มทอด มากินเลย อืม แซ่บดีจ้ะ โดนๆใส่หัวหอยแซ่บดี อืม เดี๋ยวก็กรอบกรอบ กินข้าวเที่ยงจ้ะ พักเที่ยงหิว อืม แซ่บๆจ้ะ กินน้ำรอง สิติดคอ หอยเค็มท้องทอดกรอบกึ่งแซ่บน้ำตาลนะ ดังแซ่บ เกี๊ยวทอดแบบละลายในปาก แซ่บ แซ่บดีเกี๊ยว มันดี เฮ้ย อืม อืม ตอนบักเดือง แซ่บจ้ะ เอาจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า วันนี้ฝรั่งฝั่งโขงพาพ่อแม่พี่น้องมากิน ตำป่า ตำมั่วตำซั่วตำรวมจ้ะ สารพัดตำจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า แซ่บคักแซ่บเนี่ย ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ฝรั่งฝั่งโขงด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตาม ให้ฝรั่งฝั่งโขงด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของฝรั่งฝั่งโขงนะคะ ว่าฝรั่งฝั่งโขงจะพาพ่อแม่พี่น้องไปทำอะไรวันๆไปที่ไหนมาที่ไหนนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนขอบคุณทุกเม้นขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกยอดวิวขอบคุณทุกกำลังใจที่พ่อแม่ พี่น้องมอบให้ฝรั่งฝั่งโขงมาตลอด นะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าวันนี้ไปละจ้าบ๊ายบายขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ